อยู่บ้านเกี่ยวเขาไป อะ อยู่บ้านเกี่ยวเขาไป
บ้านใด บ้านใด
จังแล้วว่าเมียบ้านเนาะ
อ๋อบ่แม่น
ว่า
ไปเที่ยว บ่ได้เมือบ้าน
เฮ้
จ้า
บ่แม่นก็มาก็ลืมเข็มฉีดยาละแล่นขึ้นบ่
แต่ว่าบ่มีแนวเป็นนั่นเหรอ
บ่มีแนวเป็นถามน่ะ คนสิเป็นเป็นลงโลด
ตอนนี้บ่เป็นหยังอยู่แนวแม่นบ่
เราเข้ามากันนานแล้วก็เกี่ยวไม่ว่ามันบ่เป็นหยังเกี่ยว ข่อยเลยบ่กล้าปาหนีไปไสก็ออกไปเลยวัดก่อน
บ่กล้า
ใส่บาตรแล้วข่อยออกมาเลย
บ่กล้าล่าตา
มันว่าสิไปถวายอั่นซอง โทรไปหาอั่นยายยายก็บ่รับโทรไปหาพระอันมาหาก็บ่รับว่าซั่น เอาเขาว่ามันออกไปวัดนี่แล้วเนาะตอนนี้
ข่อยก็โทรหาเจ้าจะเปิดเบิ่ง
บ่มีผู้รับบ่มีผู้รับจักคนว่าซั่น
บ่รับ
ก็เลยขี่ออกมาเบิ่ง ก็เลยขี่รถออกมาเบิ่งมันเป็นจังได
มันโทรอีหลีเพิ่น มันก็บ่ได้ยินนะ
จักเดี๋ยวกูก็โทร
ห่วยห่วยไม่หยังล่ะพี่โอ้ย
ไฟตก
Happy birthday
Day to you
เอาไฟดับเนาะ
โอ้ยบ่หาแต่งงานแต่ดังแต่อยู่โลด
เอาอยู่นี่ดิสันจะแม่นเว้าพื้นมันเนาะเฮาแม่
เว้าละเด้บางหันเด้
ก็เว้าเราได้แล้วว่าไปวัด
บอกอีหยัง
เอาก็ว่าไปวัด
เว้าละเด้
ยังไม่ได้เปิด ดัง ออกแต่ลมเลย
ปิดเถอะก่อน
พูนอยู่ไอ้รอหมอออมคุณค่ะ
ไว้ไฟก็ได้
เออวิ่งแล้วกันเปิดสามเที่ยว
เออแม่น
ปล่อยนี่ไหม
เป็นหยังจักแนว
จักหยังว่าเป็นจังได๋
ดีหรอล่ะบ่เป็นจักแนวเป็นแต่ตัวตลกอยู่
เลยบ่กล้าหนีไปไสชีวิตของก็ว่าไปไสมึงกัน
เราไม่ยืดถึงบอกไปปีนเขา
เก็บเอาย่างเลย
เฮ้ยว่าแล้วเรารู้ได้อยู่
มื้อเช้าแล้วย่างก็บุญ
ไปบอกแล้วเราเองดีเราก็ดูกันแล้วยังว่าจะเปิดว่าจะไปจับแนวขาดเขาปีนเขาอยู่ผู้เดียวนี่ก็ไหวเลย
ไปแล้วแม่
เบานนท์สิไปหาเธอแหละเพราะน่ะลูกเยอะเป็นห่วงยายสวยหลาย
รถสั้นแหม
เบิ่งแนวหนาเสาเสา
แต่งเสื้อผ้าไว้เด้อมือแรกไปฟังล่
เออ
ปูสาดไปเด้อ
บูสาเราทั้งหนาเลยเด้อ
ปูสาดทั้งหนาไปเด้อ
กินข้าวหลายๆ เดี๋ยวสิให้แม่รัดไปดอกสิมันเสียหญ้า
แทนเจ้า
แทนแม่ใหญ่ หญ้าโหกเบิดแล้ว
ฮกคักกันยังวะ บ่าวนนท์มาเยี่ยม สิลุกหาเที่ยแหละ สิไปละเด้อ ไปละเด้อ ยังกะบ่ลุกจักเที่ย น่าห่วงแม่แล้ว
ว่าสั่นแหม เป็น
แฮงแล้วบ่ถึงข่อยว่า มันบีบ
สั่นคือหนาวเลยเนี่ย
มันบีบ
ถ้าเป็นสั่นๆ ก็มี
ปิดตูนแล้ว ไปแล้วแม่ ปีนไปแล้วครับ
สวัสดีครับ ไปตัวเนี่ย ดูแลครัวแทนแม่รัฐ